เคยมั้ย เวลาส่องกระจกอยู่ดีดี แล้วมันรู้สึกว่าในนั้นมันไม่ใช่เรา มันดูเหมือนเราอีกคนนึงที่ไม่ใช่เราเลย กูเคยเจอแบบนั้นมาก่อน ตอนย้ายเข้าห้องใหม่ กูเช่าคอนโดเล็กๆอยู่ คนเดียว มันไม่มีเสียงคนเลยสักนิด ห้องมันสวยนะ เรียบๆ โล่งๆ ขาวๆ เย็นๆ แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดในห้องคือกระจกบานใหญ่หน้าห้องน้ำ ใหญ่จนเกินความจำเป็น มันติดแน่นอยู่ตรงนั้นตั้งแต่วันแรกที่กูย้ายเข้าไป ตอนแรกกูก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่วันนึงตอนที่กูแปรงฟันอยู่ อยู่ดีๆ กูก็รู้สึกว่าเงาในกระจกมันจ้องกูกลับมา มันจ้องแบบไม่ไร้สายตา เหมือนมันไม่ได้แค่มอง แต่มันกำลังคิดอะไรบางอย่าง ตอนนั้นกูหยุดแปรงฟัน กูสบตากับมันตรงๆ แต่มึงเคยรู้สึกไหมว่า สายตาของตัวเองในกระจกมันแปลกไป มันเหมือนไม่ใช่กูเลย พอหลังจากวันนั้น กูก็เริ่มเจออะไรแปลกๆ ตอนเดินผ่านกระจก กูเหมือนเห็นเงา กูยืนนิ่งๆ อยู่ในนั้น ทั้งๆที่ตัวกูเดินเลยไปแล้ว บางทีกูกำลังทำท่านึง แต่ในกระจกมันขยับไม่ตรงจังหวะกับกู บางวันกูอารมณ์เสียมา แต่ในกระจกกลับเห็นกูยิ้ม ยิ้มเหมือนรู้ความลับอะไรบางอย่างของกู กูเริ่มฝันแล้วฝันอีก ฝันว่าตัวเองยืนอยู่หน้ากระจก แล้วเงาในกระจกกระซิบบอกกูว่า ปล่อยให้กูออกไปได้ไหม เสียงมันเบา เบาจนเหมือนอยู่ในหัวกูเอง จนวันหนึ่งเพื่อนกูมานอนค้างที่ห้องกู มันถามกับกูว่า กูไปยืนหัวเราะหน้ากระจกตอนตีสามทำไม แต่กูไม่ได้ลุกจากเตียงเลยสักนิด กูเริ่มเอาผ้ามาคลุมกระจกไว้ แต่ทุกคืนกูจะได้ยินเสียงผ้ารูดตกกับพื้น พอตื่นมากระจกก็เปิดโล่งอีกแล้ว แล้วเงาในนั้นมันก็ยืนใกล้ขึ้นทุกวัน สุดท้ายกูก็กล้าตัดสินใจเผชิญหน้ากับมัน กูเดินไปหน้ากระจก มองมันแบบเต็มตา ไม่กระพริบ ไม่กลัว แล้วกูไม่เห็นเงากูในนั้นอีก ในกระจกมันไม่ใช่ภาพสะท้อน แต่มันเป็นอีกห้องนึง ห้องที่เหมือนกับกูทุกอย่าง ว่างเปล่า ไม่มีใคร แล้วอยู่ดีๆ กูได้ยินเสียงของกูเอง พูดเบาๆว่า ขอบใจนะ ที่ยอมให้กูอยู่แทน ตั้ง ตั้งแต่นั้นมา ทุกอย่างก็ดูเหมือนปกติ แต่กูยังมองกระจกทุกวัน เพราะกูไม่แน่ใจว่า คนที่อยู่ตรงนี้คือตัวจริง หรือว่ากูคือเงาที่ได้ออกมาแล้วกันแน่ และถ้ามึงฟังมาถึงตรงนี้ กูขอถามแค่อย่างเดียว เมื่อคืนก่อนนอน มึงได้สบตาตัวเองในกระจกแล้วหรือยัง ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเงียบก่อนกูจะเล่า ด้วยนะ ขอบคุณ